สวัสดีจ้าทุกคนจ้า ฝนตกแต่เช้าเลยจ้ามื้อนี้ เช้าวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 เนาะ ชุ่มฉ่ำแต่เช้า อยู่ในความสงบค่ะทุกคน นิ่งสงบ ลมไม่มี มีแต่ฝนค่ะ แต่ว่าก็ชื่น ชื่นฉ่ำค่ะ ชื่นฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ วันเนี้ยเปิดแต่ทีวีค่ะทุกคนคะ ตั้งแต่เช้ามืด ลุ้นพิธา ลุ้นนายกวันเนี้ย วันนี้อาจจะไม่ได้ไปท่องเที่ยวบ้านเพื่อนๆ สักเท่าไหร่ เพราะว่าวันนี้ใจจดใจจ่ออยู่กับการโหวตเลือกนายกพิธากันค่ะ วันนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ไปบ้านไหน แต่ก็ไปอยู่ค่ะ ไปบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะเหมือนทุกวันเนาะ ไม่ค่อยได้แว้นนะคะวันเนี้ย อาจจะเป็นสักวันหนึ่งที่แว้นน้อย เพราะว่าวันนี้ใจจดใจจ่ออยู่กับการเลือกนายกเนาะ เลือกนายก เราก็อยากได้อะไรที่มันเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ เนาะ อะไรใหม่ๆ ค่ะทุกคน เพราะว่ามันก็นานแล้วหลายปีแล้วที่เราอยู่กับสภาพที่ทุกคนก็รู้ๆ เห็นๆ กันอยู่ 8-9 ปีเนาะ มันมีอะไรมาเปลี่ยนแปลงบ้างก็ดีค่ะ อยู่แต่ที่เดิมๆ ซ้ำๆ ซากๆ จำเจมันก็ไม่ไหวนะทุกคน ชีวิตเรามันต้องเดินไปข้างหน้า มันต้องกินต้องใช้กันอยู่ <laughs> นอกเรื่องแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวป้าจุ๊บจะส่องให้ดูรอบๆ บ้านน่ะเหมือนเดิมค่ะทุกคน อยู่ด้วยความสงบค่ะ มีแต่เสียงฝนแล้วก็เสียงป้าจุ๊บนี่แหละ ดูสิคะ ปอกแปกปอกแปก เริ่มจะแรงขึ้นนิดนึง แต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ อยู่ด้วยความสงบไม่มีลมเลยค่ะทุกคนคะ สักนิดก็ไม่มีนะ ดูดิ เงียบค่ะ ก็ถ้าเป็นแบบนี้ คิดว่าวันนี้คงจะนอนหลับสบายนะคะทุกคน หมายถึงว่าถ้ากลางวันเนาะง่วงนอนอยากจะหลับพักผ่อนอย่างนี้ คงจะหลับได้อยู่ค่ะ เพราะว่าบรรยากาศมันน่านอนเหลือเกินค่ะ ฝนตกแบบนี้นอนฟังเสียงฝน ไม่มีฟ้าร้องค่ะทุกคน ไม่มีฟ้าร้องค่ะ ฝนตกล้วนๆ โชคดีค่ะ แต่ว่าป้าจุ๊บปิดทีวีไว้ก่อน กลัวจะมีฟ้าร้องเหมือนกัน มันยังไม่มีตอนนี้ แต่ว่ามันก็จะมาพร้อมกันแหละ ฝนตกก็ต้องมีฟ้าร้องใช่ไหมล่ะ แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่ง รอดูสัก 10 นาที 20 นาที ถ้าไม่มีฟ้าร้อง เดี๋ยวป้าจุ๊บก็จะเปิดทีวีดูข่าวของพิธาต่อค่ะ ลุ้นๆ เขาเนาะ ลุ้นๆ เขา เราก็อยากได้อะไรที่ใหม่ๆ น่ะทุกคน ประชาชนเลือกแล้ว ป้าจุ๊บก็ยังซ้ายหน่อยๆ เหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวว่ากันเด้อ เอา เดี๋ยวป้าจุ๊บขออนุญาตจบคลิปก่อนนะทุกคน เพราะว่าฝนมันเริ่มตกแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วค่ะ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนาะ ก็ขอให้ทุกคนทำงานในวันนี้ให้มีความสุขนะคะ แล้วก็ค้าขายก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันค่ะ นานมาแล้วค่ะ ฝน ขอบฟ้าฮ้อง โอ้ยเนาะ เว้าขี้ ลาไปก่อนค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ